สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ กับเวอร์ชัน Open Beta 1.41 Official Multiplayer นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเวอร์ชัน Open Beta 1.41 Official Multiplayer เพื่อสร้าง host หรือห้องส่วนตัวนะครับ เพื่อเล่นออนไลน์กับเพื่อนโดยมี AI วิ่งร่วมใน map ด้วย ต้องบอกก่อนนะครับว่าการทดลองเล่นในเวอร์ชัน Open Beta นี้นะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราอ่ะจะสามารถวิ่งร่วมกับเพื่อนได้โดยผ่านตัวเกมเลยไม่ต้องผ่าน Truck MP หากเรานำโปรไฟล์ที่เล่นประจำมาเล่นในเวอร์ชันนี้เนี่ย โปรไฟล์นั้นจะไม่สามารถกลับไปเล่นใน Truck MP หรือเล่นในแบบออนไลน์ หรือแบบออฟไลน์ต่างๆ ในเวอร์ชัน1.40 หรือเวอร์ชันอื่นๆ ได้อีกนะครับ แนะนำให้ทุกท่านนะครับที่สนใจเวอร์ชัน Open Beta 1.41 นี้นะครับ ให้สร้างโปรไฟล์ใหม่เท่านั้นนะครับผม ใครอยากจะสร้างโปรไฟล์ใหม่แบบเร็วๆนะครับ เวลอัพเร็ว เงินเพิ่มเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถติดตามรับชมคลิปดังกล่าวได้ในใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถไปรับชมได้ครับผม มารับชมวิธีการทำได้เลยนะครับผม ให้ทุกท่านเปิดโปรแกรม Steam ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่คลังนะครับ แล้วคลิกขวาตรงไอคอนของเนี่ยครับเกมเรานะครับ Euro Truck Simulator 2 นะครับ กดคุณสมบัตินะครับปั๊บเลือกที่ beta นะครับ จากนั้นนะครับให้นำโค้ดตัวนี้นะครับมาใส่โดยการกด Copy โค้ดนี้นะครับ ซึ่งผมจะแปะไว้ทางด้านใต้ของคลิปนี้นะครับ จากนั้นเอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วกดตรวจสอบรหัสครับ นี่ครับจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกไปหนึ่งที จากนั้นให้รอมันโหลดนะครับทำการโหลดเพื่ออัปเดต เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน1.41 นะครับผม ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับกำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ จากนั้นกดเล่นนะครับ เข้าเล่นเกมได้เลยครับ เลือกอันแรกครับ กดเล่นนะครับ แล้วก็รอให้มันโหลดแป๊บนึงนะครับทุกคน ครับเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกไปที่โปรไฟล์ที่ทำใหม่นะครับ หรือสร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับอย่าใช้โปรไฟล์เก่าที่ ทำไว้นานแล้วนะครับ ถ้าใช้แล้วอาจจะไม่ได้กลับไปเล่นมันอีกนะครับ ในเวอร์ชัน 1.40 หรือ Truck MP นะครับเนี่ยสำหรับผมสร้างไอ้ตัวนี้มาแล้ว เพื่อใช้กับ เวอร์ชัน 1.41 นี้นะครับ ผมเลือกอันนี้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนมาเช็คที่ mod ของตัวเองนะครับ ว่าได้ add mod อะไรไว้ไหมสำหรับผมไม่ add นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับใครที่ add mod ไว้ให้เอา mod ออกให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นในเวอร์ชันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วให้ทุกคนเข้าไปที่เนี่ยครับลิงก์ข้างบนนี่นะครับ เพื่อล็อกอินนะครับ ครับผม สำหรับผมได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติลิงก์ล็อกอินมันจะอยู่ตรงนี้ที่ผมทำให้ดูเลยแล้วกันครับ อย่างนี้ กด ครับผมจากนั้นกด sign in นะครับ เข้าไป นี่เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ปิดไปเลยครับ จากนั้นก็กดเข้าเกมได้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม พอเข้ามานะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมแถบข้างล่างนี่มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนเวอร์ชันที่เราเล่นกันทุกทีเนาะ ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะ แต่งรถหรือทำอะไรกับรถได้เลยนะครับ แนะนำให้ทำให้เรียบร้อย ก่อนที่จะล็อกอินเข้ามานะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นในเวอร์ชันนี้นะครับ แนะนำให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเนี่ยสำหรับผมเตรียมพร้อมไปหมดละทั้งรถนะครับ เงิน นะครับ แล้วก็เลเวลนะครับ ผมมีครบทุกอย่างเลย โอเคครับ ในส่วนตรงนี้ มันจะมี convoy เนี่ยนะครับคำว่า convoy เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีเซิร์ฟของคนที่เขาเปิดไว้อยู่แล้วเห็นไหม นี่ Thailand China เราสามารถไปร่วมจอยกับเขาได้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากจอยกับเขาเนี่ย เราอยากจะเล่นกับเพื่อนเราใช่ไหมเราก็กดนี่เลย host convoy นะครับแต่ผมจะไม่ปรับอะไรเลยนะครับ ผมก็กด confirm เข้าไป แค่นี้เองครับ โอเค เห็นไหม จะมีชื่อห้องผมโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ แค่นี้นะครับ ตอนนี้เราเป็น host แล้ว ถ้าเพื่อนเราเข้ามาเพื่อนเราก็จะกดตรงนี้ แล้วก็จะมา double click ในห้องเนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าจอย ในห้องของเราครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็น host อยู่เนาะ ผมไม่สามารถจอยห้องตัวเองได้นะ ก็ปิดไปก่อน มาแนะนำอีกส่วนหนึ่งก็คือ Quick Travel นะครับ Quick Travel เนี่ย เราสามารถที่จะ วาร์ปไปแต่ละเมืองได้ครับ โดยไม่ต้องซื้อ garage นะครับ คือต้องเป็นเมืองที่เราเคยวิ่งมาแล้วด้วยนะ เนี่ยของผมเนี่ยจุดใหญ่ๆพวกเนี้ยก็คือเป็นเมืองที่ผมเคยวิ่งผ่านมาแล้ว นี่ครับ ผมก็สามารถที่จะย้ายไปเมืองไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อ garage ผมยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน ผมมานี่เลยตุรกีปั๊บกด Quick แต่มันเสียตังค์นะครับเนี่ย 3,700 โอเคครับ แล้วก็กด แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะ วาร์ปมาที่เมืองนี้เลย สะดวกนะครับ เวลาเล่นกับเพื่อนอ่ะ ง่ายเลยครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยนะ มีแค่เราเพื่อนแล้วก็ AI นะครับ นี่มาโผล่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ Garage Manager ผมมีอยู่แค่9 garage นะครับ ดูแบบเป็น map view เนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้ที่ผมมาลงนี่ก็ไม่มี garage เห็นไหม เนี่ยมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกัน ผมจะไปที่นอร์เวย์จะมาตรงนี้แล้วกันออสโลนี่นะครับ กดคลิก Travel ครับ ก็มา นี่ครับ เลือกตรงนี้ครับเอากด 3,400 นะครับ ค่าเดินทาง นี่เรียบร้อยครับ มาโผล่ที่นี่ละ เนี่ยครับ ง่ายไหมครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของการรับงาน ถ้าเกิดเราวิ่งกับเพื่อนเราเนี่ย ทั้งหมดอยู่8คันเลยใช่ไหม เราอะสามารถแชร์งานให้เพื่อนเราได้ด้วย โดยที่แบบเราอะแค่เป็นคนไปรับงานแค่คนเดียวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างก่อน ผมกดรับงานเลยแล้วกัน1งาน แต่ต้องเป็นงาน แบบนี้เท่านั้นนะครับ งาน Quick Job เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถรับงานออนไลน์ได้นะครับ งานออนไลน์ต้องรับแยก ผมเลือกเนี่ยเป็นงาน ใกล้ๆแล้วกันนะ นี่แหละ ผมเลือกงานนี้นะครับ จากนั้นเราต้องขับไปรับงานก่อนนะ ผมขออนุญาตไปรับงานก่อนครับ ครับ เมื่อทุกคนมาถึงและกดรับงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเราที่เล่นร่วมกับเราเนี่ยครับ เขาเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับ กดตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยครับ ตรงลิงก์ข้างบน มันก็จะเปิดมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้ของผมผมเป็น host อยู่ใช่ไหมแล้วผมก็มีงานอยู่ตรงนี้ ครับ ถ้าเป็นคนอื่นมีเพื่อนผมวิ่งร่วมอยู่ ก็จะอยู่มีชื่ออยู่เรียงตรงมาข้างล่างนี้อีกนะครับ ให้เพื่อนเรากดไปที่ชื่อเรานะครับ1ที เสร็จปุ๊บกดตรงนี้นะครับ View and take same job นะครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้งานเดียวกับเพื่อนเราที่เป็น host อยู่ครับ เราจะวิ่งรับงานเดียวกัน ไปส่งที่เมืองเดียวกันครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งเซิร์ฟคนอื่นดูนะครับ ที่เขาเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ และจะไปรับงานที่ host เขารับไว้นะครับ ครับ จากที่ผมเป็น host ใช่ไหมตอนนี้ผมจะเปลี่ยนไปเล่น ของคนอื่นบ้างครับ ผมกดตรง convoy นี่นะครับ เข้าไป ผมก็จะไป ห้องไหนดีไทยแลนด์นี้แล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมต้องปิดก่อน ก็คือ close session ไปก่อนนะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้ผมไม่ได้เป็น host แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนี่ครับ ห้องไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ผมจะเข้าไปไม่รู้ว่าเขาล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่น่าจะล็อกเพราะไม่มีรูปกุญแจเนาะ ปั๊บ นี่เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเขาแล้วนะ กดไปดูซิ นี่ครับ เขารับงานนี้กันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน ผมจะกดให้ดูแล้วกันว่า เราจะรับงานที่เหมือนเขาได้ยังไงนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ขับไปนะ คลิกตรงนี้ครับ แล้วกดเนี่ยครับ view and take same job นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกนะครับ ครับผม กดเลย take job นะครับ จากเยอรมันไป โอเค yes นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย มันพาเรามาอยู่ตรงเยอรมันเลยนะครับ นี่ เมื่อกี้เราอยู่ออสโลนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เยอรมันนะ เรายังสามารถมองเห็นเพื่อนเราได้นะครับ ใน map เห็นไหม นี่เขาอยู่ตรงนี้กัน3คันกำลังวิ่งไปด้วยกัน เห็นไหม เนี่ยครับ เขากำลังเดินทางกัน เราจะขับไปรับงานดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค งานอยู่ไม่ไกลมากครับ ใกล้ๆ นี่เองนะ เดี๋ยวผมพาขับไปดู
Go straight on.
เนี่ยครับ ขนาด
Turn right.
เขาเข้ามาก่อนเราตั้งนานแล้ว เขารับงานไปก่อนเราแล้วนะ เราก็ยังสามารถรับงานเดียวกับเขาได้นะครับ แล้วก็ไปส่งที่เดียวกันได้นะครับ มัน work เลยนะผมว่า
Get ready to turn left.
มันโอเคเลยนะ แถมยังไม่เหงานะครับ เพราะในนี้ ยังมีรถ AI วิ่งไป วิ่งมาด้วย
Turn left
แล้วเราก็ได้วิ่งกับเพื่อนด้วย
and then turn right.
ผมว่า perfect เลย ถ้าแบบเปิดเวอร์ชั่นเต็มมานี่น่าจะโอเคเลยครับเวอร์ชันเนี้ย
Turn right. It was a nice ride.
นี่ครับผมมาถึงละ ตู้อยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ เห็นไหมตู้สีส้มเหมือนเพื่อนเรา
Okay, here we go.
นี่ครับ กดรับงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เรามากดแมปดูอีกทีนะครับ ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนแล้ว นี่ครับ เส้นทางที่เราจะวิ่งก็ไปทางนี้คือไปทางเดียวกับเพื่อนเราเลยเห็นไหม นี่ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ กำลังวิ่งกันไปอยู่3คันนะครับ ได้ครึ่งทางแล้วแหละ ผมไม่วิ่งแล้วนะ ผมทำให้ดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ครับ ใครทำตรงไหนไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถาม หรือเข้าไปถามผมในเพจ Holiday Streaming ได้นะครับ ผมสตรีมเกม Euro Truck ทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ